สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครัวเฟชชี่นะคะครัวเฟชชี่ Food นะคะจะพาทุกคนมาทำไก่ย่างทันดูริกันนะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะมีไก่นะคะนี้เราจะใช้เป็นสะโพกไก่นะคะสะโพกค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะเราก็บั้งนิดนึงนะคะเพื่อให้มันสุกง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นซอสทันดูรินะคะสำเร็จรูปค่ะแล้วก็มีโยเกิร์ตส่วนซอสทันดูรินะคะที่เราใช้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะคะอันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะอันนี้จะเป็น แบบสำเร็จรูปมาเลยนะคะแล้วก็ส่วนประกอบสำคัญที่มีอยู่ในนี้จะเป็นขิงกระเทียมแล้วก็ มีเกลือนะคะเวลาเราใช้ ตัวนี้นะคะพริกทันดูริค่ะเราต้องใส่แบบอย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่ามีเกลือค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะทำให้เค็มได้ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ ใส่ เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไปนะคะ ใส่แค่นี้พอ เสร็จแล้วก็จะเป็นโอ้โหหกเลอะเทอะเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะโยเกิร์ตนี้เราใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้มือเลยนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ จะได้เข้าเนื้อนะคะ เราใส่โยเกิร์ตค่อนข้างเยอะเลยนะคะใส่โยเกิร์ตเข้าไปเนี้ยจะทำให้ไก่ของเรานุ่มนะคะ น่าจะได้แล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็หมักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะหรือมีเวลาก็หมักไว้สัก1ชั่วโมงก็ได้นะคะหมักไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วค่อยมาย่างกันค่ะ ค่ะตอนนี้ไก่ของเราก็หมักครบ30นาทีแล้วนะคะทีนี้เราจะมาย่างกันนะคะแล้วการย่างของเรานะคะเราจะใช้นี่ค่ะหม้ออบลมร้อนนะคะเราจะใช้ไฟ200ข้างละ10นาทีนะคะแล้วพอเราใส่ย่างเข้าไปแล้วเราก็พอครบ10นาทีเราก็มากลับด้านนะคะเพื่อย่างอีกข้างหนึ่งนะคะส่วนน้ำซอสที่อยู่ในไก่นะคะตอนที่เราพลิกกลับด้านนะคะเราก็ทาระหว่างที่เราพลิกค่ะเราก็สามารถเอามาทาได้นะคะไก่จะได้ชุ่มฉ่ำค่ะเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ ใส่ไก่ไปค่ะ นะคะ ไก่เอาอย่างนี้ แล้วก็ปรับไฟไปที่200นะคะ ข้างละ10นาทีค่ะ นะคะ10นาทีเดี๋ยวพอครบ10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามากลับด้านดูอีกข้างหนึ่งกันค่ะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะ คือครบ10นาทีแล้วลองเปิดดูนะคะ ยังไก่ยังไม่ค่อยสุกยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่นะคะ เราก็เลย เพิ่มไฟ เราก็เลยเพิ่มเวลาเพิ่มขึ้นไปอีก5นาทีนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่ย่างก็คือ15นาทีนะคะนะตอนนี้ และทีนี้เดี๋ยวเราจะมากลับไก่นะคะ เราจะมากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะทาซอสค่ะ ค่ะแล้วก็เอาไฟที่200เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราจะเพิ่มเวลาเป็น15นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ก็ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เราก็จัดจานเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กรุณาเสียสละเวลาเข้ามาดูนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะ